โอเค ก็ก่อนที่ทุกคนจะไปรับชมคลิปนี้นะครับ ก็ฝากทุกคนกด Subscribe กันด้วย แล้วก็ฝากกดกระดิ่งเป็นทั้งหมดด้วยนะครับผม เพื่อติดตามเวลาผมลงคลิปจะได้แจ้งเตือนทุกคนแบบรวดเร็วนะทุกคน โอเค และยังไม่พอเราก็ยังมีระบบสมัครสมาชิกให้ทุกคนได้สมัครกันแล้วนะครับผม นี่เลยเริ่มต้นที่ 35 บาทนะทุกคนนะต่อเดือน แล้วก็ถ้าทุกคนแบบอยากสมัครแบบขั้นสูงสุดเลยก็น่าจะเป็นพรีเมียมนะทุกคนนะ เป็น 50 บาทต่อเดือนนะทุกคน ยังไม่พอทุกคนช่องทางติดตามมาแรกของผมเลยก็คือแฟนเพจ Facebook นะทุกคนนะ ช่องทางนี้ให้ทุกคนได้ติดตาม แล้วก็แจ้งข่าวสารจากผมเผื่อ YouTube ผมมีปัญหา หรือผมไม่ได้ไปโพสต์อะไรนั้น ก็สามารถมารับข่าวสารจากผมได้ที่นี่เลยนะทุกคน ยังไม่พอทุกคนเรายังมีนี่เลยนะครับผมก็คือ IG ของผมเองนะทุกคนสำหรับคนที่แบบอยากจะติดตาม IG ผมนะ จะเป็น IG บล็อกส่วนตัวนะทุกคนสำหรับคนที่อยากติดตามไว้แต่แนะนำไม่ให้ทักนะเพราะผมไม่ตอบ และยังไม่พอนะทุกคนเรายังมี TikTok ให้ทุกคนได้ติดตามกันด้วย แต่ผมไม่ค่อยลงอะไรหรอก แต่ก็อยากให้ติดตามไว้เผื่อมีวันหนึ่งผมลง ยังไม่พอทุกคนเรายังมี Discord YouTube Gamer นะทุกคนนะสำหรับคนที่อยากจะเข้ามาก็กดได้ที่ใต้ร่างคลิปนี้ของผมเลย โอเค เดี๋ยวเราไปเริ่มรับชมคลิปนี้กันเลยทุกคน Let's go man.
Promise that you'll catch me. Promise that you'll catch me.
โอเคก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผม ตอนนี้ก็อยู่กับผม jameschtv เช่นเคยนะครับ และในวันนี้เราก็อยู่ใน Minecraft Review กันนั่นเองนะทุกคนนะ วันนี้เราไม่ได้มากับ Add-on แต่วันนี้เรามากับ Map นะทุกคนนะ เป็น map ปรสิตไว้เอาชีวิตรอด 100 วันทุกคน วันนี้ผมมาแจกกันทุกคนนะ map ปรสิต 100 วัน แจกก่อนเลยละกัน เผื่อวันหนึ่งผมจะมาทำคลิป 100 วันให้ทุกคนได้ดูเนาะ โอเค ก็ก่อนที่คนจะไปรับชมคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กันด้วยละกัน โอเค ก็เดี๋ยวเราไปเริ่มรับชมกันเลยดีกว่า Let's go man โอเคนะทุกคนนะ ก็อธิบายก่อนเลยลิงก์ดาวน์โหลดที่อยู่ใต้ล่างคลิปนี้จะมี 2 ลิงก์ ก็คือกดมันจะเป็นลิงก์เครดิตนะทุกคน แล้วก็ผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ก็จะแบบมีปืนกับไม่มีปืน ที่ผมโหลดมาคือไม่มีปืนนะทุกคน แต่ว่ามีอะไรสักอย่างผมจำไม่ได้นะ โอเค ก็มาเริ่มดูจากของที่อยู่ในนี้ก่อนด้วยกันว่าเราแบบได้อะไรบ้างนะ ตอนเราเริ่มเกมอ่ะ ก็จะมีพวกเนี้ย มีขนมปัง มี bandage ใช่ไหมเบนอะไรเนี่ย bandage เหรอแล้วก็จะเป็นอะไรเนี่ย แพ็คอะไรสักอย่างเนาะ แล้วก็มีเกาะ ก็จะเป็นเกาะซ้ายขวาเนาะ เอาไว้เอาชีวิตรอดกับเพื่อนได้ อันนี้ก็กล่องครับธรรมดา แล้วก็จะมีเป็นอะไรสักอย่างนะเป็น กล่องแล้วก็มีอะไรเนี่ยเอาว่าของดำรงชีวิตนะทุกคนเอ้ยมีขวานด้วยถือว่าดี โอเคเราเริ่มไปออกดูข้างนอกกันเลยดีกว่า ไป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  อันนี้เหมือนจะเป็นกระเป๋าอุ้ยมีกระเป๋าด้วยถือว่าเจ๋งนะทุกคน โอเค ก็ดูสิ ก็จะประมาณนี้เนาะเราไปเริ่มดูข้างนอกกันดีกว่า เราจะเกิดมาอยู่บนเรือนะทุกคนนะ บนเรือเลยที่แบบมาเทียบฝั่งน่าจะเป็นฝั่งเกาะปรสิตนะทุกคน แบบอารมณ์เหมือน story น่าจะมาแบบ มาเทียบท่าฝั่งนะทุกคน ที่แบบเกาะลึกลับอะไรงี้หรือเปล่าไม่แน่ใจ ก็แนะนำให้เปิด Easy นะทุกคนนะสำหรับแบบนี้เพราะว่าไม่งั้นมันจะเกิดเยอะมากเลย ก็สำรวจอันดับแรกก็จะเป็นเรามาเราก็จะเจอกับตรงนี้ก็จะเจอกับสะพานขาดนะทุกคน นั่นแหละ ขออนุญาตปรับเป็นมุมมองอย่างนี้เลยกันนี่ เพื่อให้ทุกคนได้เห็นนะ โอเค ก็ เรามาเราก็เจอกับฟาร์มนะจะเป็นฟาร์มข้าว mod ปรสิตนี้จะใช้เป็น mod ปรสิตที่ผมรีวิวในคลิป เหมือนคอมนะไม่ใช่เวอร์ชันที่แบบมีตัวละครเยอะแต่เป็นเวอร์ชันที่แบบ มีเหมือนคอมนั่นแหละ ก็ในนี้แอบมีปรสิตด้วย ของอันนี้ก็จะมีเอาว่ามันมีทุกอันอ่ะขออนุญาตไม่รีวิวของละกันแต่ว่าผมจะ มารีวิวเป็นสถานที่ให้ทุกคนได้เห็นละกันเนาะ ว่ามีอะไรบ้าง ตรงนี้ก็จะเหมือนกับเป็นบ้านคนนะ ใช่ นั่นแหละอันนี้ทุกคนก็จะเจอทุ่งข้าวสาลีที่ทุกคน กินแล้วยังไงก็อิ่มอยู่รอดได้เป็นอาทิตย์เลย ถือว่าตึง แล้วพอทุกคนหลุดมาจากตรงนี้เสร็จแล้วใช่ไหมก็เข้ามาตรงนี้ทุกคนก็เจอกับป่าที่เมืองร้าง เป็นเมืองร้างที่โดนป่าปกคลุมนะ ก็นั่นแหละอุ้ยอะไรเนี่ยก้อนเนื้อบนหลังคาเหรอ ก็ขอเข้ามาดูสิ ก็รู้สึกว่าจะมีพวกกล่องพวกอะไรอยู่นะแต่ไม่มีของอะดิ แย่จัง โอ้ ทุกคน ก็จะเจอกับพี่บึ้มของเรานะตรงนี้ ดูสิผมอยากเห็นจังเลยว่า FC ของผมจะสามารถเล่นเอาชีวิตรอด100วันกับเพื่อน ได้นานสักแค่ไหนเชียวโดยที่ไม่โกงอะเนาะ นั่นแหละ กันดูสิ ก็จะประมาณนี้เลยเนาะถ้าถามว่าเกาะใหญ่ไหมสำหรับผมนะมันใหญ่มากที่จะสำรวจ ให้ครบอะเนาะสำหรับการเล่น100วันกว่าจะมาถึงจุดนี้ได้ ก็จะมีนี่แหละทุกคนเห็นไหม ก็จะสุดเกาะประมาณนี้เลยนะส่วนฝั่งนู้นก็เป็นเขาเรียกไง เป็น คนละที่แหละเอาง่ายๆว่าคนละที่เนาะ นั่นแหละ ถ้าคลิปนี้อธิบายไม่รู้เรื่องก็ต้องขออภัยด้วยนะทุกคนเพราะว่า ผมไม่ได้เตรียมสคริปต์นะเพราะฉะนั้น ต้องขออภัยจริงๆนั่นแหละ เห็นไหม ถือว่าสวยนะตะการตาดี เดี๋ยวนะเดี๋ยว พี่ต้องเกิดบนดินไม่ใช่เหรอครับ คุณเป็นต้นไม้ อ๋อ มีพัฒนาการ โอเค ถือว่าไม่ติดใจแล้วกัน วันนี้มีกล่องด้วย ดูสิ โอ้ มีดาบไหมนะ โอ้ ถือว่าเจ๋ง ก็จะประมาณนี้เนาะ ดูสิ มีอะไรบ้าง เกิดตรงนี้เหรอ เอาว่าของเยอะดี ใครที่เล่นและสำรวจได้ครบก็ถือว่าเก่งมากนะที่คนไม่ตาย ก็จะประมาณนี้เลยเนาะสำหรับ เขาเรียกไง แมปปรสิต100 วัน ใช่ ถือว่าใหญ่นะ ผมบินด้วยความเร็วก็ดูดิ กว่าจะถึง ก็จะประมาณนี้เลยเนาะ โอเค ทุกคนก็ขอจบคลิปบนหลังคาบ้านเลยแล้วกันนะ ก็ใครที่ชอบคลิปนี้ หรือชอบให้ผมมาแจกอะไรก็ฝากทุกคนกดไลค์กันด้วยนะ โอเค ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้เลยแล้วกัน แล้วก็มาดูกันว่าในคลิปหน้าจะเป็นเกี่ยวกับอะไรนะ ก็ถ้าสลับปรสิตก็น่าจะหมดแล้วทุกคน น่าจะมีแค่นี้แหละ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าทุกคน